สรุปข่าวประจำช่วงเย็นในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาดูกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใด ๆ ในคลิปข่าวนี้นะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของพี่ๆนักลงทุนนะนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับ สนับสนุนโดย Forex for you ครับ ชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีมากมายตามภาพนี้เลยนะครับ และยังมี PROMOTION ประจำเดือนอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งนักลงทุนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในแคปชั่นที่ผมส่งให้นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับรัดฟรีทันทีนะครับนักลงทุนโดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ และอย่าลืมว่า XM นั้นยังมี PROMOTION ประจำเดือนอีกด้วย InfoQuest รายงานนะครับว่าเงินเฟ้อเดือนกรกฎาคมของยูโรโซนเนี่ยลดลง ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบแบบรายปี ซึ่งเป็นไปตามคาด อัตราเงินเฟ้อของยูโรโซนนะครับลดลงอย่างต่อเนื่องเลยในเดือนกรกฎาคมเป็นไปตามประมาณการ แม้ว่าอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานจะยังคงอยู่ในระดับเดียวกันกับเดือนมิถุนายน ข้อมูลเบื้องต้นจากสำนักงานสถิติหรือว่า Eurostat ของสหภาพยุโรปนั้นเปิดเผยในวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับระบุว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ เดือนกรกฎาคมเพิ่มขึ้น ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบแบบรายปี ลดลงจากระดับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของเดือนมิถุนายน ข้อมูลดังกล่าวนั้นสอดคล้องกับการประมาณการของนักเศรษฐศาสตร์ในโพลสำรวจของหนังสือพิมพ์ The Wall Street Journal ที่ระดับ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์อย่างไรก็ตามครับอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานหรือว่า Core ซี พี ไอ ในเดือนกรกฎาคม ซึ่งไม่รวมหมวดหมู่อาหารและพลังงาน ยังคงอยู่ที่ระดับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบแบบรายปี ซึ่งเท่ากับระดับที่ปรับแก้ไขแล้วในเดือนมิถุนายนครับ นี่เป็นข่าวที่มีการรายงานเข้ามาดังนั้น ก็มีแนวโน้มเช่นเดียวกันว่าเหล่าบรรดาสถาบันการเงินหลักยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยนะฮะอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็เป็นได้ครับ ขอบพระคุณครับ